ก็เอาใจช่วยพี่โน่แล้วกันก็ติดตามดูว่าวันแต่วันที่ ยี่สิบเก้า วันเกิดพี่โน่จริงๆเนี่ยพี่โน่ทำงานนะคะ
อยู่กรุงเทพไหมพี่แจ๊ค
ถ่ายละครค่ะนะคะบ่วงวันวาน
อ๋อถ่ายละคร
อ๋อ
อ๋อ
ใช่กับพี่จุ๋ย
ก็ได้ฉลองวันเกิดกับพี่จุ๋ยไป
เอออาจจะอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเห็นที่พี่โน่ให้สัมภาษณ์นะคะ
เออ
ว่าอยากจะไปทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะที่เขาดินเนี่ยแล้วก็ต้องรอติดตามดูนะคะว่าจะไปวันไหนไงบ้าง
ค่ะ
แต่พี่โน่ตั้งใจเลยว่าจะเป็นไกด์เขาดิน
อ๋อเหรอ
เหรอ
ใช่นะคะ แล้วก็จะพาแฟนคลับพาเนี่ยแหละค่ะแบบทัวร์เที่ยวแล้วก็ช่วยทำให้แบบเขาดินกลับมาคึกคัก
โอ้ ย
วันไหนวันไหนยังไม่ยังไม่รู้ใช่ไหม
อีกที ยังไม่รู้ต้องรอเคลียร์คิวอยู่
อยากไปอ่ะ
โอ้มาเลยค่ะ มาได้เลยค่ะ ทั้งที่ไม่ใช่แฟนคลับ แล้วก็ทั้งที่เป็นแฟนคลับ
ไปได้ใช่ไหมเจ๊
ไปได้ค่ะ แต่
พี่แจ๊ค
เออ
ไม่รู้ว่าวันไหน
บ้านเขาเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยบ้านพี่โน่ที่ขอนแก่นอ่ะ
ต้องเปิดภาพมาให้หน่อย
เจาะได้ไหมเจาะได้ไหม
ภาพบรรยากาศเออเหนื่อยอ่ะ ไม่มี เอส เอ็ม เอส ไม่มี template นะ
น้องเป็นไงบ้าง
เนาะ
happy ไหมพี่แจ๊ค
happy จริงๆ จริง ๆ มันมีฟุตที่แบบว่าพาเที่ยวบ้านเลยเออแต่ว่าเขาไม่ได้ตัดมาค่ะ
อ่า พาเยี่ยมบ้าน
อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนแบบเปิดบ้านโตโน่แต่เป็นแม่
ต้องใส่ต้องดูพรุ่งนี้แล้วว่า
รอ
พา
อ๋อเหรอ
เลี้ยงพงเลี้ยงพายใหญ่โตใช่ไหม
ค่ะเป็นบ้านตึกสองคูหานะคะก็คูหาละห้าล้าน
อืม
คือหลายคนถามว่าโอ๊ยทำไมมันแพงจังเลยมันมันเป็นแบบอยู่ใจกลางเมืองอ่ะ
ค่ะ
อ่
อ่า
ก็ถัดมาหน่อยก็จากเซ็นทรัลเอ่อเซ็นทรัลขอนแก่นนิดเดียวเองนะคะ
า ขอนแก่นแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าติดถนนใหญ่ด้วยเนาะ
ใช่ติดถนนใหญ่นะคะ
อ่า
ด้านหน้าก็มีพื้นที่เหมือนเป็นสวนหย่อมเล็กๆเนี่ยแหละค่ะก็
ค่ะ
รอมีพื้นที่ด้วยเหรอเป็นตึกแถวจะมีพื้นที่
ใช่ด้านหน้า มีมีด้านหลังก็มีสวนหย่อมด้วยเออแม่จัดเอง
เออ
เหรอ
ลินบอกว่าสสไตล์อิตาลี
เออ
ก็คล้ายๆแบบเหมือนจะกึ่งกึ่งมีบริเวณใช่ไหม
เออ ใช่ ก็คือเป็นตึกแถวแต่ว่าคือโอโถงอ่ะอยู่คืออยู่สบายอ่ะ
อ๋อ
แบบว่าเพดานสูงไม่ได้อึดอัด
แล้วแล้วใครอยู่บ้านนี้พี่แจ๊ค
ก็มีโน่เอ้ยมีแม่กับน้องสาวแหละ
น้อง
อ๋อ
อืม
ต้องตา
สองคนเองเหรอพี่
ใช่เอาแล้วพี่โน่ก็ค่อยๆมามา
ไปไปกลับกลับ
ออกไปไปม
บ้าง
อะเนาะ
า
ใช่ แต่คงไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่นะคะ
เอาแล้วอย่างนี้แปลว่าพี่โน่ก็ต้องอยู่กรุงเทพคนเดียวแล้วสิคุณแม่ก็ต้องกลับไปอยู่
ใช่ก็ไป
อ่า
บ้าน
ไปกลับๆนั่นแหละอืมสลับกันไปสลับกันมานะคะ
อ๋อ
แต่ว่า
น้องสาวก็สบายเลยทีนี้
ใช
เอ่อ
อยู่ใกล้โรงเรียนด้วย
ใกล้ขอนแก่นมหาลัยขอนแก่นไหมก็ใกล้ใกล้อยู่
ใกล้ไหม
ใช่นะ
นิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
นะคะ ก็จริง ๆ มันใกล้บ้านเดิมของพี่โน่กับแม่นั่นแหละค่ะนะคะก็
ค่ะ
ก็จะคุ้นเคยเนาะกับบริเวณนี้แฟนคลับใช่ไหมเนี่ยพี่แจ๊ค
ค่ะ ก็ อยู่ใช่
กล้องนี่คือไม่ใช่กล้องสื่อนะคะ
ไม่ไม่ใช่พี่สื่อ
ใช่
เยอะขนาดนี้
แฟนคลับ แฟนคลับเยอะจริง ๆนะคะ ก็บางส่วนคือจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคนแน่นขอนแก่นเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ค่ะก็ดีใจด้วยนะคะกับพี่โน่แบบสองปีได้บ้านสิบล้าน
อ๋อ แล้วคุณพี่ คุณลุงเสื้อม่วงๆใครน่ะญาติ
เป็นญาติเออคุณญาติเป็น
อ๋อ
อ๋อ
อาป้าอากงอาเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็มาเจอกันเนี่ยแหละค่ะ
เขามีเชื้อจีนไหมพี่แจ๊คพี่โน่อะ
มีค่ะ มีก็คุณย่าก็คุณยายก็เป็นแบบเออจีนเลยเออ
ตีมากเลยเนาะ
ใช่นะคะ
<laughs> แต่ตีหล่อเนาะ
โอ้หล่ออ่ะ
ค่ะ ก็มีภาพด้วยอะภาพแบบติดเต็มไปหมดเต็มฝาผนังมีมีในเปิดบ้านพี่โน่อะ
อ่า
อืมนะคะ มีบ้านมีภาพแบบพี่โน่ต่อยมวยอะไรอย่างงี้อืมใช่
อ๋อเหรอ
สมัยเด็กๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มีมีใน
อ๋อพี่พี่โนแวน
เดี๋ยวเราเขาตัดก่อนเนาะเดี๋ยวคนจะได้
พูด ค่ะ
อ่า
ดูกันพาเยี่ยมชมบ้าน
เออ ใช่นะคะ ก็ดีใจกับพี่โน่ด้วยนะคะ
นะ
ก็นั่นแหละค่ะ พี่โน่กลับรู้สึกกลับตอนเย็นอุดรธานี มาที่อุดร
ไปงานเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะคือขอนแก่นไม่มีเครื่องเครื่องมันเต็มจริงๆเพราะว่าเมื่อเสาร์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยมีนักศึกษาแล้วก็นักเรียนไปสอบตรงมหาวิทยาลัยขอนแก่นรวมทั้งแบบว่ามีทีมงานมีแบบว่าครูบาอาจารย์หลายๆคนไปขอนแก่นเยอะมาก
ว่า อ่า
อ๋อ
คือรถคือรถก็แน่นแล้วอะ
ค่ะ
คือรถขับไปก็ติดนะคะเครื่องบินไม่มีเลยขอนแก่นไม่ว่าจะไฟไหนก็ตามแต่
อืม พี่แจ็คก็เลยต้องนั่งรถไปด้วยเหรอ
นั่งรถไป
ใช่นั่งรถตู้ไปนะคะก็ตั้งแต่ตีสี่มาถึงนี่ว่าตีหนึ่งเนี่ยอืมไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยแล้วก็มาจัดรายการต่อ
อืม ค่ะ
ค่ะทำสคริปต์ด้วย
แต่วันนี้
แต่ก็ยังรู้เรื่องบอลอยู่นะ
ก็รู้
<laughs> ใครชนะใคร
เออ
อยู่ก็ฟังอยู่นะคะเออแมนซีเสนอเสมอกับลิเวอร์พูลตอนแรกนึก
ชนะ ใช่
อ่า
ว่าแมนซีชนะ
สองสอง
ค่ะจริงๆเชียร์ตั้งแต่สวอนซีละตั้งแต่วันพี่ใหม่เจริญปุระละ
เอาไม่ไม่เลี้ยวภูลแล้วเหรอ
ไม่สวเหมาสวอนซีคู่ตีหมื่นไง
อ๋
อืม
คุณแรกบักไม่แน่ใจเออรู้หมดเลยนะคะค่ะไปดูกันต่อดีกว่ากับน้อง
อ
ค่ะ
Ritz ค่ะน้อง Ritz ก็สัมภาษณ์เดี่ยวบ้างนะคะเกี่ยวกับเรื่องเรียนด้วยแล้วก็ที่บอกว่าคุยสกายกับฟุกเป็นข่าว
ค่ะ อ่า
เออฟุกเป็นข่าว
ปุ๊กเป็นข่าว
ฟุกเป็นข่าวที่เล่นเรื่องเป็นข่าวอ่ะเด็กผู้ชายอ่ะ
เออ
อ๋อ
นึกภาพออกไหม
ที่ที่เป็น
ไม่ได้ดูสิ เคยดูแต่เป็นต่อนะสิ เป็นข่าวยังไม่ได้ดู
เป็นข่าวมีน้องคนนึงอะค่ะที่เด็กผู้ชายที่เล่นเป็นเหมือนแมวมองอะ
หรอ
เออฟลุกเป็นข่าว
ผู้ชายว่างั้นเถอะ
เออคุยสกายกันอะไรอย่างงี้เออเหมือนฟุกเหมือนฟุกเป็นข่าวนี่เขาเป็นแฟนคลับน้อง
อ่า
Ritz อะไรเงี้ยเขาคุย
อ๋อ
อ๋อ
ด้วยแล้วก็มีคนแบบไปแคปลงเนี่ยค่ะรูปพี่โน่สมัยเด็กๆรูปเนี่ย
มีแว้นไหมมีแว้นไหม
จะโดนล้อไม่มี
แม่ก็คงดีใจอะเนาะติดรูปลูกไว้เต็มบ้านอ่ะ
เออ ดูดูรูปแบบว่าสมัยรูปเนี้ยโดนล้อเออ
ดูดิ รอรอ
อ๋อ
รอแบบตีลาวมาก
เอ อ ขี้เก๊กตั้งแต่เด็กแบบเก๊กหล่อไงเออพี่โน่อายรูปนี้มากนะจ๊ะจุดนี้
เออ
อ๋อเลยเอาน้องฤทธิ์
เออ
ตีลาว
เลยเอามานะ
ค่ะ รวมทั้งนะคะเรื่องที่ว่า
ว่า
นักศึกษาแพทย์อมนกเขา
อ่า
อ่าน้องฤทธิ์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเพราะนางก็เป็นนั่กศึกษาแพทย์
ใช
เออแต่สุดท้ายก็เฉลยแล้วล่ะ
แต่ความสูงความยาวนี่ไม่ได้เข้าเขาเลยนะ
เฉลยแล้วแล้วว่ามันเป็นคอควายเออคือ
จ้ะ
เขาเขาเขารับกันแล้วยัง
ไม่ใช่น้อง Ritz แน่นอน เขา
ยังตามตัวไม่ได้
เขาอยู่เมืองนอกแต่ว่าไม่
เออ
ภาพแล้วบอกโห
เห็นแล้วใช่ไหมที่ไม่เบลอร์
โอ้
เออ
โห
ก็เขาใบเป็นคอควายแล้วไงล่าสุดพระเอกคอ
อ่า
เออซึ่งไม่ใช่น้อง Ritz แหละแต่ว่าน้อง Ritz ก็ตกใจเพราะว่าตอนแรกที่ออกมาพาดหัวเป็นนักศึกษาแพทย์ไง
ค่ะ
สะดุ้งไงสะดุ้ง
ใช่นักศึกษาแพทย์ก็มีคนเดียว
เอ๊ะนึกอยู่ว่าเอ๊ะลิศเคยไปทำอ๋อไม่เคยไม่
ไม่มี
เออไงตอนนี้เรียนหนัก
เคยก็เลยรอดไ
ไม่มี
มาก
ป
ใช่เรียนก็ในราคาได้เกรด เอ ด้วยอืม
เออเลิศก็ตรง
เห
วิชา
นี้แหละ
รอ
General โฟร์ General สี่อ่ะเออ
นางคุ้นเคยหรือยังที่แบบว่า
คุณแล้ว Ritz
ต้องไปเรียนทุก
คือได้นั่งคุยกับ Ritz Ritz ก็บอกว่าก็แบบคือมีงานทุกเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะจริงๆ Ritz ไม่อยากรับงาน
อยากอ่านหนังสือบ้างอะเนาะ
เพราะว่าใช่เพราะว่าเนี่ย Ritz บอกว่าเนี่ยอย่างวันเนี้ยจริงๆถ้าผมไม่ต้องรับงานที่เซ็นทรัลขอนแก่นเนี่ยก็ได้อ่านหนังสือสอบละเพื่อนเนี่ยอ่านไปก่อนหน้าผมแล้วเนี่ยเออดูสิคะเป็นความพี่ของน้อง
อ๋อ
Ritz ถ้าเป็นของพี่สบายแล้วเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องเรียนได้พักบ้างเออแต่ Ritz บอกว่าอยากจะอ่านหนังสือจะได้ทันเพื่อน
เออ เออ นั่นไงเจ
ไม่หรอกเนาะมันคงหนักจริงๆอะเนาะเรียนหมออะ
เออ ค่ะ
เออหนักหนักหนัก
หนักจริง
คือถ้าเราไม่อ่านหนังสือเราก็เออสู้เพื่อนไม่ได้
ค่ะ
ใช
ไง
เคยจริงถึง่ได้แปลกใจว่าน้องที่อมนกเขาทำไมสามารถไปเรียนต่อภาษาได้หนึ่งหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนเท่านั้นเองเพราะเรียน
เออ
ใช่
แพทย์นี่เอง
ใช่ โอ้เป็นไปไม่ได้นะมันต้องสอบตลอดอ่ะโอ้
ใช่ไหม มันยังไม่จบด้วยใช่ไหมน้อง
ไม่จบยังไม่จบ
นกเขาอ่ะ
อืมยังไม่จบอืม
อ๋อ
ค่ะ ก็เดี๋ยวน้อง Ritz จะมาเคลียร์กันนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังเลยว่าเรื่องทรงผมน้อง Ritz
ค่ะ
จริงๆแล้วไปกับน้องเนยนะคะซึ่งเป็น พี อาร์ น้องเนยก็เป็นแฟนของพี่เจมส์
อ๋ออ่าอ่าอ๋อ
พี่พี่เจมส์พูดเต็มปากแล้วเลยว่า
เป็นแฟ
เออ
แฟน
น
ใช่เนยนะคะเนยอายุยี่สิบหกนะคะพี่เนยอายุเท่าพี่โนโน่เกิดสองเก้า
พี่พี่เจมส์พี่เจมส์สี่หก
ไม่สามสิบห้า สามสี่สาม
อ๋อ
เกือบสิบปีนะ
ห้าเออนะคะก็นั่งกินข้าวกันหลังบ้านก็มีพี่โน่มี Ritz นี่แหละเนยก็นั่งก็นั่งแล้วแบบ Ritz ก็พูดขึ้นมาบอกว่าทรงผม
อืม
เนี่ยตัดผมใหม่วันที่พี่มาไปสัมภาษณ์ที่กรุงเทพตัดผมใหม่
อ่าอ่าอ่าพี่เพิ่งตัดสดๆร้อนๆเลยนะ
เออ ก็คุยกับผู้จัดการส่วนตัวชื่อแนนบอกเออเนี่ยตัดผมใหม่เพื่อนล้อพี่แนนเพื่อนล้อแบบว่าเออ
ทำไมเด้อ
อ่า
ทำไมพอมันไม่เซ็ตแล้วมันเหมือนแบบนักร้องสมัยโบราณอะสมัยเก่าอะแบบพี่เจมส์เรืองศักดิ์อะ
เออ
อ๋อ
เพื่อนก็หันหาใครนะ
คิดในใจผัวกูนี่หว่า
เออ
แฟนเขานี่หว่า
เออนั่นแหละไม่ต้องหัวก็ได้รุนแรงไปนิดนึง
แล้วน้องน้องน้องลิศรู้ไหมว่านางเป็นแฟนกัน
ฮะ คือรู้แต่นางไม่ทันคิดเออไอ้เนยก็นั่งอยู่แบบฮะเหรอทำไมต้อง
อ๋อ
เออ
เป็นทำไมต้องนึกถึงพี่เจมส์ด้วย
เออ
นี่ก็บอกขอโทษพี่ผมไม่ได้นี่แต่แบบมันเหมือนพี่เจมส์จริงสมัยก่อนแต่พี่เจมส์ก็เป็นนักร้องที่น่ารักนะอะไรอ่ะ
เออ
เป็นนักร้องตกเครื่องบินไม่เสีย
เออ
ไม่ตายเออนะก็ตลก
ชีวิตนะเออ
แมวเก้าชีวิตนะ
ดี ใช่นะคะก็โป๊แตกไปน้อง
เออ
Ritz นะคะ
อืม
นะ
ค่ะเป็นว่าไปดูน้อง Ritz ดีกว่าค่ะสัมภาษณ์นี่แหละเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สัมภาษณ์ตั้งเจ็ดนาทีน่ะดีใจ
ค่ะ